กองทุนผู้สูงอายุ สังกัดกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม บริการกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ สามารถผ่อนชำระคืนได้ง่ายๆ ผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศ และขอผู้กู้โปรดชำระเงินตามเงื่อนไข เนื่องด้วยกองทุนเป็นทุนหมุนเวียนสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเพื่อประกอบอาชีพ และจะใช้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้กู้รุ่นต่อไป แต่เมื่อลุง ป้า น้า อา ที่กู้ยืมแล้ว ผิดนัดชำระหนี้ เราจะมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนการเร่งรัดติดตามหนี้ การเร่งรัดติดตามหนี้ เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระเงิน ทางเจ้าหน้าที่กองทุนจะทำหนังสือแจ้งเตือน ผู้กู้ และผู้ค้ำประกันรับทราบ เพื่อให้ผู้กู้มาชำระหนี้ภายใน สิบ วัน นับแต่ได้รับหนังสือ หากยังไม่มาชำระหนี้ ทางเจ้าหน้าที่กองทุนจะทำหนังสือแจ้งเตือนครั้งต่อไป และหากทำหนังสือแจ้งเตือนแล้ว ยังไม่มาชำระ ทางเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียน เพื่อรับทราบปัญหา ช่วยวางแผนพร้อมให้คำปรึกษา เพื่อช่วยแก้ปัญหาต่างๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ช่วยแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว และมาชำระหนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระหนี้ปกติ แต่หากเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือแล้ว ยังไม่มาชำระหนี้ เจ้าหน้าที่จะทำการบอกเลิกสัญญา และฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป สามารถติดต่อสอบถาม หรือขอรับบริการกองทุนผู้สูงอายุได้ที่ กองทุนผู้สูงอายุ อาคารพิชเยนโยธินชั้นหนึ่ง ภายในบริเวณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ โทรสาร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หรือต่างจังหวัดติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัด สวัสดีครับ